เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Duty Mobile นะครับผม ซึ่งมันมีโหมดใหม่มาตั้งแต่วันที่ 1 สิงหานะครับผม โหมดซอมบี้ก็คือมันก็คือโหมดเก่าอะแต่แค่มัน เอาออกไปเพื่อปรับปรุงแล้วก็อัปเดตใหม่เป็นเวอร์ชั่นใหม่เลยนะฮะ ก็คือมันจะไม่เหมือนซอมบี้ คราวก่อนนะฮะ มันจะไม่เหมือนของเมื่อปีที่แล้วนะฮะ ของปีนี้ก็คือแบบ มันจะรู้สึกสนุกกว่าเดิมหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันใน แมตช์เลยนะฮะ คือก่อนอื่นเนี่ย ถ้าเราเข้าไปเนี่ย หน้าตาในโหมดซอมบี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ มันก็จะดูมืดๆครึ้มๆนะฮะ แล้วก็จะมี ไอ้นี่ด้วยนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่า ภารกิจนู่นนี่นั่นหลายอย่างมากนะฮะ ไม่ได้มีแค่อะไรนะฮะ มีแบบปลดล็อกเลเวลนะฮะ จะได้ปืนใหม่ด้วยนะคุณผู้ชม ก็เป็นปืนช็อตตี้นะฮะ แล้วก็ตัวละคร นี่ฮะ ตัวละครแบบนี้นะฮะ ถ้าเราเวลถึงนี่เราก็จะได้นี่ฮะ ปืนช็อตตี้นะผม เป็นลายแบบนี้เลยนะฮะ ลายแบบโคตรสวยโคตรน่ารักนะฮะ แล้วก็มีภารกิจให้ทำในนี้มากมายเลยนะฮะ ซึ่ง มันก็ค่อนข้างทำยากนะฮะ เพราะว่า แต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีเวลาจำกัดนะฮะ คือเราหาเสบียงหาภารกิจทำเนี่ย มันค่อนข้างยากนะฮะ มันจะมีเวลาจำกัดแล้วมันก็จะวาร์ปเราอะให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่ เราต้องป้องกันฐานนะฮะ ซึ่งเวลาทำภารกิจแต่ละครั้งเนี่ยมันจะให้เวลาประมาณ2นาที นะฮะ 2นาทีครึ่งประมาณนี้นะฮะ ให้เราหาเสบียงหาอะไร มาเพื่ออัปเกรดป้อมปืนนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ อธิบายมากมายมัน แล้วก็มีอันนี้ด้วย รางวัลลวดลายนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะฮะ ก็น่าจะเป็นแบบ อันแรกจะเป็น Assault Rifle นะฮะ ทั้งหมดเลยนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่า ฆ่าซอมบี้ 25 ตัวนะฮะ ใน Undead Siege นะฮะ Undead Siege นะฮะ ระดับ Hard นะฮะ 1 แมตช์ ให้ได้ 6 แมตช์ เพื่อปลดล็อก ต้องเล่นจบด้วยนะฮะ คือต้องเล่นระดับ Hard ให้จบอะนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ มันบอกว่าฆ่าซอมบี้ 8 ตัว sniper นะ มันน่าจะเป็นแบบปลดล็อกเฉพาะปืนใครปืนมันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ไม่ได้ลองทำนะฮะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยลองทำ แต่ผมคาใจตรงที่คำว่า ออกมาข้างนอกปุ๊บคุณผู้ชมจะเห็นคำว่าซอมบี้ใช่ไหม มันเขียนว่าจำกัดเวลา ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า มันจำกัดเวลาอะไร ผมก็งงอยู่นะฮะ คือมันอาจจะ โหมดซอมบี้นี้อาจจะมาแค่แป๊บเดียวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะฮะ คือมารอบนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะหายไปอีกหรือเปล่าโหมดซอมบี้นี่ผม ก็คือแบบ กลัวมันจะหายไปอีกอะ คือมันมาแบบอาจจะมาได้แค่ไม่กี่เดือนอะแบบอาจจะมาได้ถึงแค่ ปีใหม่นี้ แล้วก็พอขึ้นปีใหม่มันก็หายไปเลยอย่างเงี้ย นะฮะ มันขึ้นว่าจำกัดเวลานะผมก็เลยคาใจไง ทำไมมันต้องขึ้นว่าจำกัดเวลาตรงนี้ด้วย มันทำให้รู้สึกคาใจนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในโหมดซอมบี้นะฮะ รอบนี้ผมขอเล่นเป็น ระดับ ปกติก่อนนะฮะ ระดับปกติอันนี้นะฮะ ซึ่งระดับ hard เนี่ย ผมคิดว่า ซอมบี้มันยิ่งเยอะแล้วมันแบบ มันจะทำให้ lag นะฮะ ผมจะมาเล่นอันนี้คร่าวๆให้ดูกันละกันว่ามันเล่นยังไงนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ รู้สึกง่วงนอนนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนนะฮะ มี cutscene ด้วยนะฮะ ความจริงมันมี cutscene
Very well.
ยิ่งกว่านี้อีกแต่ผมขี้เกียจ
I'm afraid you've fallen down the wrong rabbit hole.
ทำนะฮะ
But beggars can't be choosers, hmm? So let's make a deal.
มี ซับไทยด้วย
You help us, and you don't die. A win-win, yeah? Not that you have much choice here.
Back off, Doc. Hey, kid.
โอเค โหลดมาหน้านี้นะฮะ อันนี้คือ มันคล้ายๆเครื่อง Time Machine นะฮะ มันก็สามารถซื้ออาวุธ
But listen,
ได้ นะฮะซื้อ
this place has gone to hell, and it's getting worse fast.
กระสุน ซื้อปืน ไอ้พวกนี้ได้นะ ฮะ
Richtofen is stepping up to repair our teleportation device, but it's not going to be an easy job.
แต่ เราจะ ต้อง เดินทางเพื่อ ออกหาเสบียง
You find us and provide some support, you might actually make it out of here.
ก่อนนะฮะ นี่มีซอมบี้ในนี้ด้วย
The speck of good news in all this is that there are still some supplies scattered around this dump.
โอ เค
Get yourself armed and maybe mow down an undead ugly or two on the way over.
มีเวลาจำกัด 2 นาทีนะฮะ เราต้อง
A broken clock is right twice a day, yes?
ถ้าเรา ตี ซอมบี้มันจะ
Well, that is German and his plan.
drop กระสุนนะฮะ แล้วก็ drop กล่องเอาไว้
Consider it the first correct strike of day.
อัปเกรดป้อมปืนนะ ฮะ แล้วเพื่อนมันก็มาชน ชนทำไม แล้วมันก็มาขโมยรถกูไปเนี่ยนะ ทำเพื่ออะไร
As a doctor, I'm afraid it is my duty to break bad news.
โอเค เดี๋ยวเราต้องหาพวก อาวุธในบ้านนี้นะฮะ
By passing through the rift, your world has been affected by the ether.
มีระเบิดอยู่ในนี้
Ether energy has the power to tear open the seams of the multiverse itself, allowing humans and objects to shuttle in and out of time and space.
โอเค เก็บระเบิด โอเค เดี๋ยว ต้องแยกย้ายไปหาพวกปืนพวกอะไร พวกนี้นะฮะ เดี๋ยวขอ อนุญาต
Our coming here was purely by accident.
เบาเสียง แป๊บหนึ่ง โอเค เบาเสียงก่อน โอเค เมื่อกี้มันพูดมาก ไอเราก็กำลังจะพูดอยู่ โอเค น่าจะเบาแล้วล่ะ เก็บกระสุนนะฮะ ยังไม่มีปืน โอเค เจอปืนละ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปหาซื้อทีหลังปืนนะ เก็บใช้ตามพื้นไปก่อนนะฮะ เวลาเหลือ 22 วินาทีนะฮะ เนี่ย มันก็จะวาร์ปเราไป
Defensive turrets can be summoned, but if they are placed where the zombies pass, they will automatically attack.
โอเค เรามี ตังอยู่ 600 นะ ฮะ เราซื้อ ปืนมา
Just don't put the turret outside the defensive umbrella.
ตั้งไว้นี่ ก่อน
They can't stand the storm.
ซื้อปืนมาตั้งไว้นะ แล้วซอมบี้มันจะ มาฝั่งนี้ก่อน
Listen to me carefully. At night, the bases will attract no end of dangerous creatures.
เราสามารถกดย้ายปืนได้ด้วยนะฮะ
If it is destroyed,
เวลาซอมบี้มาฝั่งนู้นเราก็จะ
they'll be torn to pieces by the storm in seconds.
ย้ายปืนมาไว้ ฝั่งนู้นได้นะฮะ
Bastards are here, guns are loaded. Let's get this started.
ถ้าเราออกไปนอกเขตไอ้บาเรียเนี่ย เลือดเราจะลดนะครับคุณผู้ชม เนี่ยเลือดเราจะลดนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าออกไปดีกว่า โอเค เดี๋ยวขออนุญาตย้ายปืนนะฮะ ไว้ฝั่งนี้นะฮะ หมา ยิงหมา ซอมบี้หมาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันรูปร่าง อย่างกับเสือดำ
The base is being attacked. Get those bastards away from
ไอ้ตัวเนี้ยใช้ปืน ยิงตายยากนะฮะ ต้องใช้ประแจทุบนะฮะ 2 ทีตายนะฮะ ไม่น่าเชื่อ นะฮะ เป็นซอมบี้ที่แบบต้องใช้ประแจทุบเท่านั้นน่ะถึงจะตาย ใช้ประแจทุบ2ทีตายนะฮะ ซอมบี้ตัวใหญ่นะฮะ โอเค พวกตัวเล็กๆนี่ ใช้ปืนยิงตายง่ายอยู่ เอากระสุน หมดแล้ว ปาระเบิดไป ปาระเบิดดักไว้ตรงนี้ โอเค ระเบิด ระเบิด ปาระเบิดไป เอา เช้าแล้ว
Finally, the transmission device is almost repaired.
โอเค เช้าแล้วนะฮะ
You'd better collect more supplies and meet back here before nightfall so we can prepare.
ไปเดี๋ยวเรา ไปหาเสบียงต่อนะฮะ
I've sent the salvage we've gathered from several scattered vehicles your way. Use it wisely. Running vehicles are rare commodities.
ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ ประมาณ 5,000 นะ
And should you happen to use one, exercise caution.
ฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะมา
The ether storm paralyzes motors when night falls.
สุ่มปืนตรงนี้กันนะ ฮะ ก่อนอื่นเรามาดูนี่ฮะอันนี้คือตู้บัฟนะฮะ
Because, of course they do.
ให้คุณผู้ชมสังเกตในแผนที่นะฮะ มันจะมีแสงส่อง ตามบ้านอย่างเงี้ยนะฮะ ให้คุณผู้ชมมาตามจุดนั้นๆนะฮะ เราก็จะเจอนะฮะ
Hang on, kid. You can't die here.
โอ้ ปืนดีว่ะ ปืนแรงเหมือนกัน ปืนระดับไอ้นี่เลยวะ ปืนระดับ Legendary มาจากไหนวะเนี่ย แต่ปืนนี้กระสุนมันจำกัดนะฮะ ต้องไปหาพวกกระสุน sniper ตามฉากนะฮะ โอเค
They're almost there.
อันนี้มันจะได้เงินนะฮะเวลาเรา
When the etheric energy is raging at night, it should be able to provide enough energy to help us reopen the portal.
ทุบ นะฮะ เราจะได้ สะสมเงิน ไว้นะฮะ โอเค
As for you, I'm afraid if you don't make it back on time, we won't wait for you.
ค่อนข้างหายากนะฮะ พวก
Don't let poor punctuality be your downfall.
กระสุน sniper เนี่ย เราต้องเดินหาให้ทั่ว map โอ้ย เดินตก โอเค ได้ระเบิดกับ ที่ฟื้นเลือดมานะฮะ
You seem like an honest,
โอเค กลางคืนจะ มาแล้วนะฮะ
simple-minded sort of person. So do enjoy, for today I will provide you with more defensive turrets.
โอเค เวลาในการหาเสบียงค่อนข้างที่จะไวนะฮะ
In addition, I've sent you my latest turret design. You may look over the blueprints for more details.
โอเค เดี๋ยว ขอย้ายมาไว้ตรงนี้ก่อน
Upgrading the original turret should help it endure more of those punches.
นะฮะ เพื่อนใน ทีมคือแบบ แทบไม่ ตั้งปืนเลย นะ สงสัยเราสุ่มมา เจอแต่ไอ้แบบว่า
Do not be stingy with bullets either.
มันไม่ค่อยตั้ง ปืน
Let them rain down like hellfire.
ซึ่งมันจะรอให้เราตั้งอย่างเดียวเลย ไม่รู้มันจะสะสมเงินไว้ทำอะไรนะฮะ มันก็ซื้อของในนี้ได้นะฮะ ขอซื้อกระสุน ไลท์แล้วกัน
The base is being attacked. Get those bastards away from it.
ปาระเบิดใส่หัวไปเลย โอเค แล้วก็อัน นี้
Now that was a fight. Try to dogpile us when the sun's down and run scared the minute it comes up, will you?
พวก ซอมบี้เป็นแบบซอมบี้รูปร่างคนนี่คือแบบ
<laughs> Friggin' coward.
ใช้ ปืนยิงก็ตายนะฮะ
This is not that complicated.
แต่ตัวนี้แม่งคือต้
Just look at the vortex.
องใช้ไอ้นี่นะฮะ
The etheric energy rages at night.
ประแจ ทุบ
Transmission cracks open, and these monsters are then attracted by the energy.
มันเป็นซอมบี้ใส่เกราะ
Like raccoons drawn to the dumpster.
ใช้ประแจทุบเพื่อเอาน็อต จากเกราะออก
But these are infinitely more fun to blow up.
เหมือนเรารื้อเกราะมัน ออก ตอนนี้ป้อมปืนเราเลือดลดนะผม ต้อง
Watch out, your turret's being torn apart.
ไปเคลียร์ตรงนี้ก่อน โอ้ยเริ่มแหลก ซอมบี้เยอะแหลกเลย ค้าง เอากระตุกเลย เอ้ย
The base is being attacked. Get those bastards away from it.
โอ้จะลดเลือดลดเลือดลดเลือดลดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือเพื่อนน่ะมันไม่ตั้งป้อมปืนช่วยเลยอ่ะ
The ether energy transmission device is normal.
ซึ่ง
Time-space axis calibration is complete.
อะไรวะเนี่ย
Energy devices are being accumulated to protect the base.
กูสุ่มมาเจออะไร วะเนี่ย
We are ready to go home.
คือเพื่อนแม่งไม่ตั้งป้อมปืนช่วยอะไรเลยนะฮะ มีกูตั้งป้อมปืน อยู่คนเดียวเนี่ย
What the hell, Doc? We teleported, but we're still in the same damn place.
แล้วก็มาบีบแตรเรียกเลย แค่ป้อมปืนมึงยังไม่ตั้ง มึงมา บีบแตรเรียกทำไม
Do you think I don't know that, Dempsey? The energy in this space is too strong. It's sucking us in place like
อะไรก็ไม่รู้โอ้โห
candy. We need to harness more of that energy ourselves to break through this barrier.
แล้ว
Ah, I see broken clock kicks on.
เก็บของพวกนี้ กระสุน sniper มันจะเป็นกระสุนสีเขียวๆนะฮะ อันนี้เป็นกล่องเอาไว้อัปเกรด นะฮะ โอเค เดี๋ยวขอ reload ปืน โอเค ตอนนี้คือเราต้องหาเสบียงอะ หาพวก เลือดก่อน โอเค ได้ละ ใช้เลย ระเบิดมา ใช้หมด เก็บมาให้หมด ถ้างั้นปืนเนี้ย นะฮะ ผม ทิ้งแล้วกันนะฮะ กระสุนมันหายาก
Ah, I almost forgot. There is also a large warehouse where you can share supplies with your teammates. In my homeland, unity is our virtue, so be generous. Leave extra materials in public warehouse for your teammates to use.
โอเค ตอนนี้ได้ โอเค อัปเกรดปืน นะฮะ อุปกรณ์ อัปเกรดนะฮะ ได้มาอีก ได้มาอีก โอเค เพิ่มเลือดแป๊บ ได้มา อีกอันนึง
I'm going to need some time on this, so I suggest making good use of your new equipment. The teleportation setting is active, but the etheric energy accumulation will attract more enemies.
ไป เดี๋ยว เราไปเลยแล้วกัน
I've broken the eggs. It's up to you to clean it up.
เดี๋ยวเราจะนี่นะฮะ ตั้ง ป้อมตรงนี้อันหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้อันหนึ่งนะฮะ แล้วก็อันนี้ อันหนึ่ง แล้วก็ซื้อเพิ่มอีกอันหนึ่งนะฮะ
7, 8,
ก่อนอื่นเราก็จะทำการ
9. Holy shit, there are even more cracks for the monsters to teleport through now.
พักตรงนี้ นะฮะ
Get ready, soldier. It's gonna be a big one.
โอเค ได้ละ คือตอนนี้เพื่อนไม่มีของหรอก
The base is being attacked. Get those bastards away from it.
เพื่อนมันจะให้เราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ฮะขึ้นอยู่กับ
Turrets have been damaged. Go now and fix it.
เวลานะฮะ โอเค ถ้าเพื่อนมันไม่มีก็ รอบนี้ก็คงจะแพ้นะฮะ
The turret's under attack.
ไม่รู้เพื่อนร่วม ทีมเล่นเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
Fix it before they're lost.
มันไม่มีใครตั้งป้อมเลย มีแต่กูตั้งอยู่คนเดียวนะ ป้อมปืนเนี่ย นะสงสัยแม่งกดไอ้นี่มาเลยนะฮะ กดข้าม tutorial มานะฮะแล้วก็มาเล่นเกม ป้อมปืนไม่ตั้ง เงินเยอะแยะ มึงจะเก็บเงินไว้ทำอะไรกูถามจริง ป้อมปืนไม่ตั้งเอาเข้าไป ซึ่งตอนนี้กูก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว ถ้าเกมไม่ผ่านก็เป็นเพราะพวกเองเนี่ยแหละไม่ยอมตั้งป้อมปืน
Doing? The base is smoking. Clear the enemies and repair, repair, repair!
No, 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 this is not good.
เพื่อนร่วม ทีมล้มไปละ ก็พวกเองไม่ยอมตั้งป้อมปืนนะเนาะห่วย
Your turrets are not looking so good, comrade. Focus on repairing them.
รอบนี้คือไม่ผ่านกูว่านะ แพ้ครับผมแพ้ยังไงก็แพ้นะฮะ มึงเก็บเงินไว้ทำอะไรโอ้กูรู้สึกแบบนะ ป้อมปืนไม่สร้างอ่ะ ไม่สร้างเลยป้อมปืนอ่ะ เก็บเงินไว้ทำอะไรถามจริง อันนี้คือผมกดเจอ บ่อยมากนะฮะ กับไอ้แบบว่าพอสุ่มมาแล้วแบบเจอพวกที่แบบ ไม่ช่วยอะไรเลยอะนะฮะ แบบป้อมปืนก็ไม่ทำอะไรก็ไม่ทำนะฮะ ยิงอย่างเดียว นะ ไม่ตั้งป้อมปืนช่วยแล้วจะชนะยังไงล่ะพี่น้อง ถ้างั้นเดี๋ยวมาเอาใหม่นะ